สวัสดีครับอันนี้ก็เป็นสินค้าฝากขายนะครับเพิ่งมานะครับก็เป็น WINGUN นะครับ733 2 นิ้วนะครับผมเป็นเงินเงาสวยงามมากนะฮะนี่เราก็ใส่แก๊สพร้อมเนาะเดี๋ยวทดสอบอันนี้ก็ในกล่องก็จะมี speed loader ไม่ใช่อันนี้ฮะที่โหลดกระสุนให้นะครับผมเห็นก็มีอะไรมีคู่มือให้นะฮะ ครับกล่องก็จะ ก็ตามนี้เนาะลูกค้าก็ <laughs> ไปซื้อไปสักพักละประมาณนี้ครับก็มีคู่มือให้นะครับผม นะครับWINGUN นะครับ733การแกะประกอบด้วยโอเคนะครับอันนี้ก็เป็นพร้อมเล่นนะครับผม ครับใจดีฝากก็มีลูกแก้ว100นัดลูกบีบี1,000นัดนะครับ 0.20 กรัมแล้วก็แคทซีทู1กล่อง5หลอดนะฮะแล้วก็เป้า10แผ่นแล้วก็รับ3โปรไปเลยนะฮะ ให้พิเศษครับรีบนะฮะช้าหมดนะครับ ไงถูกกว่าของใหม่แน่นอนฮะโอเคแล้วก็ คูปองให้ลูกค้า1ใบแล้วก็นะฮะเรามีโปรที่2นี่โปรแรกนะฮะโปร2ก็พันลด10 บาทโปร3ก็พันได้สะสม1แต้มครบ10แต้มแลกของรางวัลฟรีนะฮะโอเคนะพูดพร่ำทำเพลงเดี๋ยวผมทำการทดสอบยิงเลยนะฮะแล้วก็ใส่เข้าไปกดออกมานะครับตอนนี้ แล้วก็ใส่แบบนี้ได้นะฮะต้องใส่ลูกก่อนด้านหลัง ตัวนี้จะเป็นด้านหลังนะฮะ นะครับผมใส่ลูกกระสุนกันเนาะ ตึง นะครับ ทดสอบไปเลยนะฮะว่ายิงดีหรือเปล่า ตึ๊บ ครับ อันนี้ก็ รุ่นนี้ลูกค้าก็ทำแต่งคอมมาเนาะอาจจะไม่เหมือนเดิมนะฮะอาจจะยิงจะไม่ smooth เท่าไหร่แต่ก็พอเล่นได้นะครับโอเคนะฮะถ้าสนใจ 2,500 เองนะครับพร้อมเล่นพร้อมส่งฟรีพร้อมโปร3โปรนะฮะก็ตามนี้เนาะอื่นก็ดีนะครับไม่มีอะไรฮะก็โอเคนะครับ แล้วก็ใส่เข้าไปแล้วก็ยิงเลยครับ ครับลองดูได้นะฮะ ความแรงไม่วัดละมันแรงมากเห็นแล้ว <laughs> ครับตามนั้นฮะ โอ้โหเห็นแล้วโอ้โหแรงมากฮะ โอ้โหไม่ออก โอ้โห โอ้โห โอ้โหเกือบโดน นี่แน่โอเคโหสุดยอดฮะสนใจทักมันนะครับ WINGUN 733แรงที่สุดแห่งปี <laughs> น่าพร้อมเล่นพร้อมส่งนะครับก็เป็นฝากขายนะครับเป็นสินค้าเข้ามาล่าสุดก็สนใจทักมาสั่งซื้อได้นะครับ 2,500 บาทเองครับทักทางไลน์นะฮะสั่งซื้อได้เลยครับสวัสดีครับพบกับสินค้าใหม่ๆทั้งฝากขายของใหม่นะฮะตอนนี้ก็ช่วงปีใหม่ก็สั่งซื้อสินค้าได้นะครับรับ3โปรไปแล้วนะครับผมพร้อมจัดส่งเลยนะครับ